เวลาคุณผู้ฟังเจอคนต่างชาติแล้วไปชวนเขาคุยเนี่ย คุณผู้ฟังสังเกตหรือเปล่าครับว่าเราชวนคุยเรื่องอะไรบ้าง แล้วในวันนี้ผมก็เลยจะมาเล่าคำถามที่เวลาคนญี่ปุ่นมาชวนผมคุยเนี่ยเขาชวนคุยอะไรกันบ้าง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ สมัยผมมาญี่ปุ่นใหม่ๆเนี่ยก็พอพูดภาษาญี่ปุ่นได้บ้าง เลยพอสื่อสารได้แล้วก็ไปตามงานแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมต่างๆ ทำกิจกรรมอาสาสมัครบ้างลองไปทุกอย่างเลยครับ แล้วทุกครั้งที่พบเจอคนญี่ปุ่นเนี่ย ผมก็สังเกตว่าเวลาเขาชวนคุยเนี่ยเขาจะมีคำถามที่เป็นแพทเทิร์นเหมือนๆกันเกือบทุกคนเลยโดยไม่ได้นัดหมาย ผมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าเจอคำถามอะไรมาบ้างเผื่อทุกคนสนใจ แล้วจะได้เตรียมคำตอบของตัวเองเอาไว้บ้างครับ ก็คือหลังจากแนะนำตัวเองแบบในตอนที่ 11 ที่เริ่มจากฮาจิเมะมาชิเตะแล้วก็พูดชื่อตัวเองแล้วจบด้วยโยโรชิกุเนไงชิมัส หลังจากนั้นคนที่อยากจะรู้จักเรามากขึ้นเขาก็จะถามคำถามถูกไหมครับ บางคนก็อาจจะเริ่มจากไกโกกุโนกะตะเดสึกะ ไกโกกุโนกะตะเดสึกะ เป็นชาวต่างชาติหรอครับ คำว่าไกโกกุก็คือต่างประเทศต่างชาติ คำว่ากะตะในที่นี้คือคนแบบประเทศอะไรแบบสุภาพครับ ไกโกกุโนกะตะเดสึกะก็เลยแปลว่าเป็นชาวต่างชาติหรอครับ บางคนอย่างผมเนี่ยหน้าตาเหมือนคนญี่ปุ่นคล้ายคนญี่ปุ่นเลยเขาก็จะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเป็นคนญี่ปุ่นหรือเป็นคนต่างประเทศ เขาก็เลยถามว่าเป็นคนต่างชาติหรอคะเพื่อความแน่ใจครับ แต่บางคนเนี่ยตอนผมแนะนำตัวผมก็ลืมบอกชื่อจริงอันแสนยาวเหยียดของผม เขาก็ได้ยินแต่ชื่อเล่นว่าซันชิโร่ก็จะ สงสัยว่าเอ๊ะ日本人ですか日本人ですかเป็นคนญี่ปุ่นหรอคะ อาจจะเพราะเขาคิดว่าหน้าตาคล้ายญี่ปุ่นนิดๆในความคิดของเขานะครับก็เลยถามว่าเป็นคนญี่ปุ่นหรอเพื่อความแน่ใจแล้วพอผมตอบว่าไม่ใช่เป็นคนต่างชาติเขาก็จะพูดแก้เขินเองว่า日本人に見えますね日本人に見えますねถ้าแปลตามตัวก็คือมองเห็นเป็นคนญี่ปุ่นเลยเนาะแต่ว่าในที่นี้ความหมายก็คือหน้าเหมือนคนญี่ปุ่นเลยเนาะคำว่ามีเอมัสในที่นี้ไม่ได้แปลว่ามองเห็นแต่หมายถึงว่าเขามองเราเป็นยังไงครับ ก็เลยรวมกันแปลว่า日本人に見えますねหน้าตาเหมือนคนญี่ปุ่นเลยเนาะ แล้วมีอีกคำถามหนึ่งครับผมว่าพีคมากเลยอันนี้ฮาฟุเดสกะ ฮาฟุเดสกะ เป็นลูกครึ่งหรือเปล่าคะ คำว่าฮาฟุในที่นี้ก็มาจาก half ที่แปลว่าลูกครึ่งในภาษาอังกฤษนั่นเองครับ แล้วเช่นเคยเขาก็คิดว่าหน้าตาผมมีเค้าโครงเหมือนคนทางตะวันตกนิดหน่อยก็เลยถามคำถามนี้เพื่อความแน่ใจอีกครั้ง แต่ปกติผมก็จะตอบว่าอ๋อเปล่าหรอกที่บ้านเป็นคนจีนล้วนครับ ถ้าใครที่หน้าตาออกลูกครึ่งลูกครึ่งก็เตรียมตัวรับคำถามนี้ไว้ได้เลย ใน3คำถามนี้ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าพอเราเริ่มบทสนทนาเนี่ยเขาก็จะเริ่มถามคำถามจากหน้าตาเรา เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเห็นว่าเรามีชาติกำเนิดมาจากไหน แล้วก็เป็นการเริ่มต้นบทสนทนาทั่วๆไป เพื่อหาหัวข้อคุยมากขึ้นละครับ เวลามีคนถามคำถามผมพวกนี้เนี่ยผมก็จะตอบไปว่าใช่ครับเป็นคนต่างชาติมาจากสยามเมืองยิ้ม หรือในภาษาญี่ปุ่นเขาพูดว่าโฮโฮเอมิโนกุนิ โฮโฮเอมิโนกุนิ แปลว่าประเทศแห่งรอยยิ้ม หรือสยามเมืองยิ้มบ้านเรานั่นเองครับ คำว่าโฮโฮเอมิเนี่ยแปลว่ารอยยิ้ม แบบยิ้มแบบจริงใจยิ้มแบบน่ารักสดใสร่าเริง ประมาณนี้ครับ แต่ว่าบางคนถ้าเราพูดว่าโฮโฮเอมิโนกุนิคาราคิมาชิตะเขาก็อาจจะไม่เข้าใจ เพราะว่ามันเป็นคำที่ เฉพาะคนที่รู้จักประเทศ Thai เท่านั้นที่จะรู้จัก เราก็ต้องบอกเขาว่ามาจากประเทศ Thai หรือ Thai Thai แต่พอเราบอกว่าเรามาจากประเทศ Thai แล้วเนี่ย มันจะไม่ค่อยจบตรงนี้สักเท่าไหร่ บางคนที่รู้จักประเทศ Thai ก็จะอ๋อประเทศ Thai สินะ แล้วก็จะมีแพทเทิร์นการถามอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าใครไม่รู้จักประเทศ Thai ขึ้นมาแล้วก็ เขาก็อาจจะยิงคำถามกลับมาว่า ไต้หวันจินเดสกะ ไต้หวันจินเดสกะ เป็นคนไต้หวันหรอคะ ผมก็จะงงไปนิดนึง ทำไมถามเป็นไต้หวันล่ะ อาจจะเพราะเขาได้ยินคำว่าไต้หวัน ที่แปลว่าไต้หวันนั่นเองครับ พอได้ยินคำว่าไทแล้วฟังไม่หมดก็เลยนึกว่าเป็นไต้หวันที่อยู่ใกล้กับญี่ปุ่นมากกว่า เขาก็เลยอาจจะสันนิษฐานว่าเรามาจากไต้หวันแทนซะงั้น เราก็เลยต้องย้ำให้ชัดๆว่าいいえ台湾ではありません Thai 王国ですいいえ台湾ではありません Thai 王国ですไม่ใช่ไต้หวันครับ มาจากราชอาณาจักร Thai คำว่าไทโอโกกุก็คือราชอาณาจักร Thai นั่นเองครับ ถึงจุดนี้เขาก็จะอ๋อขึ้นมาแล้วล่ะครับว่า ประเทศ Thai สินะ แต่บางทีเขาก็ยังไม่รู้จักว่าประเทศ Thai อยู่ตรงไหนเลย เขาก็อาจจะถามเพิ่มเติมว่าประเทศ Thai อยู่แถบไหนหรอ ก็ให้บอกเขาไปว่าโทนันอาเจียเดส โทนันอาเจียเดส เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ถ้าพูดถึงขนาดนี้ก็น่าจะพอรู้แล้วล่ะครับว่า ประเทศ Thai อยู่ตรงไหนของโลก แล้วถ้าเป็นคนญี่ปุ่นที่รู้จักประเทศ Thai แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าและคำถามอีกประมาณนึงเป็นอีกแพทเทิร์นหนึ่งเลยตามมา จะเป็นคำถามว่าอะไรนั้นติดตามในตอนหน้าด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้มาทบทวนคำถามที่เวลาคนญี่ปุ่นเจอชาวต่างชาติอย่างผม แล้วเขาจะถามขึ้นมาครับ เริ่มจาก外国の方ですかไกโกกุโนกะตะเดสึกะ เป็นชาวต่างชาติหรอครับ แต่พอบังเอิญบางคนหน้าเหมือนญี่ปุ่นนิดนึง เขาก็จะถามว่า日本人ですか日本人ですかเป็นคนญี่ปุ่นหรอคะ แล้วพอเราบอกเขาว่าเราไม่ใช่คนญี่ปุ่นแต่เป็นคนต่างชาติ เขาก็จะพูดขึ้นมาแก้เขินว่า日本人に見えますね日本人に見えますねหน้าเหมือนคนญี่ปุ่นเลยเนาะ หรือบางคนหน้าเหมือนลูกครึ่งฝรั่งนิดหน่อย เขาก็จะถามว่า ฮาฟุเดสกะ ฮาฟุเดสกะ เป็นลูกครึ่งหรือเปล่าคะ ส่วนคำศัพท์ต่อไปนี้จะช่วยให้สามารถแนะนำประเทศ Thai ได้ดีขึ้นครับ Thai Thai ประเทศ Thai ไทโอโกกุ ไทโอโกกุ ราชอาณาจักร Thai โฮโฮเอมิโนกุนิ โฮโฮเอมิโนกุนิ ประเทศแห่งรอยยิ้มหรือสยามเมืองยิ้มนั่นเอง ไทวัง ไทวัง ไต้หวันที่ไม่ใช่ประเทศ Thai นะ โทนันอาเจีย โทนันอาเจีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 403 คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Facebook Spotify YouTube และ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วถ้ามีคำถามก็อย่าลืมส่งมาด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน มาตาไอมาโช สวัสดีครับ